สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมารีวิวมีดเหน็บนะครับ ตัวนี้เป็นมีดเหน็บ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นพยุงดำนะครับ งานตีร้อนจากเหล็กเหน็บนะครับ สอบคมครับ คมอยู่เหมือนเดิมนะครับ สอบกระดาษอีกรอบนะครับ ผ่านนะครับเล่มนี้ เหน็บ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ เปิดขายที่ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นเล่ม สิบสอง นะครับ เล่มที่สองเป็น มีดแคมนะครับ สิบสอง นิ้ว สันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ด้าม ห้าจุดห้า ครับ พยุงดำเหมือนกันนะครับ คมอยู่เหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้เป็นมีดแคมป์เปิดขายที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ